สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องมังกรหยก ตอนตำนานกรงเล็บกระดูกขาวเก้าอิม ซึ่งฉายแล้วทาง WeTV ตอนนี้ก็มีซับไทยให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นหนังตอนเดียวจบความยาว 1 ชั่วโมง 40 นาที เนื้อหาของหนังก็จะเป็นการหยิบเอาเนื้อเรื่องของตัวละครหนึ่งในเรื่องมังกรหยกภาคแรก มาขยายแล้วก็ดัดแปลง นั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าบ๊วยเถียวฮวง หรือว่าในสำเนียงจีนกลางก็คือเหมยเชาเฟิง ผู้ซึ่งใช้วิชากรงเล็บกระดูกขาว ซึ่งก็เป็นวิชาย่อยๆที่อยู่ในคัมภีร์เก้าอิมอีกทีหนึ่ง โดยเรื่องเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่นางยังเล่ร่อนอยู่ แล้วก็ได้ไปเป็นศิษย์ของมารบูรพาอึ้งเอซือ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวความรักที่ขัดแย้งกันนะ ซึ่งเรื่องเนี่ยจะโฟกัสอยู่ที่ตัวนางเอกตั้งแต่ต้นไปจนจบเลย ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการดึงเอาทุกฉากที่มีบ๊วยเถียวฮวงเนี่ยออกมาจากเรื่องมังกรหยก แล้วก็เอามาเรียงต่อกัน แต่มันก็จะมีการดัดแปลงไปนะ ไม่ได้ตรงนิยายหรอก ก็ดัดแปลงในส่วนของรายละเอียด แต่ว่าโดยโครงหลักๆเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงนิยายแหละ ผมค่อนข้างจะชอบโทนสีที่ใช้แล้วก็ฉากสถานที่ต่างๆเนี่ยทำได้ดีมาก คือฉากมันจะออกแนวสมจริง จะไม่ได้ดูเหมือนกับว่าเป็นฉากที่เพิ่งถูกเซตขึ้นมา ที่ทุกอย่างจะต้องดูใหม่ไปหมด แต่เนี้ยมันจะมีความรก ความเก่า ความเลอะเทอะ ความระเกะระกะ เหมือนกับว่ามันเป็นเมืองจริงๆ อันเนี้ยผมค่อนข้างจะชอบ และฉากก็สวยดีด้วย ในส่วนนักแสดงเนี่ยก็ชอบเหมือนกัน อึ้งเอซือเนี่ยก็เท่มากๆ ผมชอบมาตั้งแต่ตอนที่เขาแสดงเป็นเฮงเต็งเอียงในมังกรหยกภาค 2 ปี 2014 แล้ว พอมาแสดงเป็นอึ้งเอซือก็ดูดีเหมือนกัน จะเป็นในลุคธรรมดาหรือว่าในลุคที่มีหนวดหรือว่าผมเริ่มงอก ก็ยังดูเท่ ส่วนนางเอกก็หน้าตาน่าดูสามารถที่จะแบกเรื่องทั้งหมดไว้ได้ คือพอดารามันหน้าตาดีเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถที่จะดูได้ไปเพลินๆตลอดทั้งเรื่อง ถ้าจะติดนิดนึงก็คือนางเอกเนี่ยแสดงตั้งแต่ช่วงวัยเด็กสาว ไปจนถึงตั้งแต่สัก 30-40 เลยมั้ง คือมันกินเวลาในเรื่องไปประมาณสัก 20 ปีได้ แต่ว่าหน้าตาเนี่ยดูไม่ได้แก่ขึ้นสักเท่าไหร่ ส่วนตัวละครอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้ติดขัดนะ จะมีก็เอาเอียงฮงซึ่งเวลามาทำเป็นหนังหรือซีรีส์เขามักจะเอาตัวละครร้ายๆมาแต่งให้เห็นชัดๆเลยว่าเป็นตัวร้าย มันอาจจะดูการ์ตูนการ์ตูนไปหน่อย แต่ถ้ามองในแง่ของความโดดเด่นของ character มันก็จะทำให้จดจำได้ง่าย ให้เห็นไปเลยว่าใครเป็นตัวร้ายใครเป็นตัวดี ดังนั้นพวกหนังหรือว่าซีรีส์ส่วนใหญ่ก็จะทำออกมาในแนวนี้แหละ อันนี้ก็เหมือนกันทั้งสีหน้าท่าทางบุคลิกเนี่ยทำให้เห็นชัดๆไปเลยว่าเนี่ยฉันคือตัวร้าย ส่วนฉากต่อสู้หรือว่าพวกฉากวิทยายุทธ์ต่างๆสำหรับผมมันก็เรื่อยๆนะไม่ได้มีอะไรโดดเด่น คือเรื่องเนี่ยมันก็เกี่ยวกับความรักซะมากกว่า แต่ว่าแนวทางนะพูดถึงแนวทางที่เขาใช้ในฉากวิทยายุทธ์เนี่ยผมว่าดีนะ คือมันจะมีเว่อร์ๆบ้าง แต่ว่าจะไม่ได้มีการยิงแสง ซึ่งอันนี้ในความเห็นผมนะ ผมว่าทำแบบนี้ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในการทำหนังหรือว่าซีรีส์ที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าไปทำตามนิยายเป๊ะๆภาพที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่น่าสนใจมันจะไม่ดึงดูดสายตาเพราะว่าในนิยายเนี่ยมันจะเน้นสมจริงมันจะไม่มีหรอกไอ้การใช้พลังแล้วก็เสกหินให้มันลอยขึ้นมาได้อะไรแบบนี้แต่การทำเป็นหนังนะผมว่าฉากต่อสู้มันต้องมีความอลังการมีความเวอร์บ้างไม่งั้นมันจะกลายเป็นแค่เตะต่อยกันเฉยๆมันก็จะน่าเบื่อเกินไปแต่เวอร์ในที่นี้ก็ไม่ควรจะถึงขั้นปล่อยแสงเพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้ชอบนะการที่มียิงแสงออกมาเป็นสีๆเนื่องจากว่านิยายกิมยงมันไม่ใช่แนวแฟนตาซีแบบนั้นมันจะเป็นแนวกำลังภายในถ้าทำแบบเป็นปล่อยแสงหรือว่ามีมังกรออกมาเป็นตัวๆเนี่ยมันก็จะดูการ์ตูนเกินไป ดังนั้นการทำให้มันแบบเวอร์ๆบ้างแต่ไม่มีการปล่อยแสงเนี่ยผมว่าเป็นจุดที่กำลังพอดีอันนี้ที่พูดมาหมายถึงแนวทางนะแต่ว่าด้วยแนวทางเดียวกันนะจะทำออกมาได้น่าสนใจหรือไม่อันนี้อีกเรื่องนึง ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ผมก็ให้กลางๆไม่ได้มีอะไรเด่น ส่วนเรื่อง CG อันนี้ผมว่าไม่เนียนนะโดยเฉพาะตอนที่สู้กับงูยักษ์ CG เนี่ยดูลอยมากแล้วก็งูเนี่ยรู้เลยว่าเป็นงู CG แต่มันก็จะมีแค่ฉากนี้เท่านั้นแหละที่ขัดใจนอกนั้นก็ไม่ได้มีตัวอะไรแปลกๆโผล่มาอีก การดำเนินเรื่องและการตัดต่อเขาจะตัดสลับกันนะก็คือให้ดูในช่วงปัจจุบันแล้วก็จะเล่าย้อนไปในอดีตแล้วก็จะตัดสลับกลับมาที่ปัจจุบันใหม่ ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันติดขัดอะไรแค่จะรู้สึกว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยแต่ตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าโดยเนื้อหามันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะอยู่แล้วและผมเองก็รู้เนื้อเรื่องหมดแล้วก็เลยอาจจะรู้สึกไปเองว่ามันช้าก็ได้ ในด้านเพลงประกอบก็ไพเราะดีนะผมชอบ โดยรวมเนี่ยผมว่าก็ทำออกมาได้กลางๆตามที่คิดไว้นั่นแหละคือมันก็ไม่ได้ดีมากจนประทับใจอะไรเป็นพิเศษแต่มันก็ไม่ได้แย่อะไรก็เรื่อยๆผมว่าเขาทำออกมาไว้ให้กับคนที่รู้เรื่องมังกรหยกอยู่แล้ว และอาจจะชอบตัวละครบ๊วยเถียวฮวงอาจจะชอบกรงเล็บกระดูกขาวเขาก็เลยดึงส่วนนี้มาทำเป็นภาพให้เห็นดังนั้นความคาดหวังของคนดูมันก็จะแค่ตรงนั้นแหละคือได้เห็นตัวละครที่เราชอบวิชาที่เราชอบออกมาเป็นภาพคนดูก็คงจะไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เนื้อเรื่องแปลกใหม่จะมีการหักมุมหรือว่าจะมีฉากตื่นเต้นระทึกเร้าใจอะไรแบบนั้น ส่วนคนที่ไม่เคยดูมังกรหยกมาก่อนดูแล้วจะเข้าใจหรือเปล่าผมว่าก็เข้าใจปกตินะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนส่วนจะสนุกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมดูในแบบที่แบบรู้เรื่องมาหมดแล้ว ถ้าคนที่ไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยดูมังกรหยกมาก่อนเลยอาจจะลุ้นก็ได้เอ๊ะมันจะลงเอยยังไงอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอาล่ะอันนี้ก็เป็นในมุมมองของตัวผมนะใครที่ดูมาแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาได้ว่ารู้สึกยังไงชอบหรือไม่ชอบตรงไหนความชอบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันก็มาแชร์มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้ที่ WeTV นะบางทีเข้าไปแล้วอาจจะหาไม่เจอก็ให้พิมพ์ค้นหาเอาโดยพิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษลงไปเดี๋ยวผมจะลงชื่อเรื่องไว้ให้ใน description สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ